สะใภ้เช็กต่างแดน in Czech สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูลูกแอปเปิลที่สวนหลังบ้าน เดี๋ยวจะให้ดู ต้นไม่สูงนะ ต้นมันเตี้ยๆ เนี่ย ต่ำติดดินเลย แล้วก็เป็นต้นประมาณนี้ แต่ลูกก็ดกมากเลย ตอนนี้ลูกยังอ่อนอยู่ยังไม่แก่ ลักษณะเริ่มเปลี่ยนสี ถ้าสีเข้มขึ้นลูกก็จะใหญ่ขึ้นตาม ดกมาก ลูกขนาดนี้เนี่ย ยังเล็กอยู่เลย ถ้ามันโตขนาดเป็นลูกใหญ่ก็จะเหลือไม่เท่าไหร่ มันก็จะร่วงหมดเพราะว่าแมลงมันต่อย จะได้กินดีๆก็ไม่เยอะหรอก เพราะเราไม่ได้ฉีดยามัน ดก ดกจริงๆ ติดลูกเยอะมากปีนี้ ปีที่แล้วไม่ดก มันก็จะดกปีหนึ่ง ไม่ดกปีหนึ่ง ปีเว้นปี เยอะมาก ลูกอ่อนๆเนี่ยเอาจิ้มปลาร้าแซ่บมากเลยนะ แล้วก็จิ้มกะปิ หรือไม่ก็จิ้มกับพริกเกลือ โอ้โห แซ่บสุดๆ เนี่ยดกมากเลย เดี๋ยวพาไปดูแถบนู้น เนี่ยต้นมันเตี้ยๆ ต่ำๆ ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ต้นไม่สูง เดี๋ยวพาไปดูแถบนี้ เนี่ย กิ่งต่ำๆ ติดดินเลยกิ่ง เนี่ย แมลงมันคอยจะเจาะ เดี๋ยวพอใหญ่หน่อยเดี๋ยวมันก็จะร่วง นี่ ดกจริงๆ ดกมาก ลูกก็กำลังแซ่บเลยนะ โห ดูพั่วนี้นี่ เยอะจริงๆ